ไผ่แตกกอ ยังมีกันอีกมากมายสำหรับในคืนวันนี้
อย่าลืมชาวเรือ
อย่าลืมนะครับพี่น้องงานไหว้ครูของทีมงานริเกศรราม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สิงหาคม จัดกันที่วัดพุทธไทยสวรรค์ในเมืองอยุธยา ตอนเย็น ยี่สิบเจ็ด มีพิธีสวดมนต์เย็นกลางคืนชมการแสดงลิเก เช้า ยี่สิบแปดทำพิธีไหว้ครูนะครับพี่น้อง
ฝากตัวด้วยนะครับ เป็นบุญตาที่ได้มา ปากน้ำโพ พบน้องคนโก้ ผูกโบใส่เสื้อสี ไพร น้ำใจเอื้อเฟื้อหนุ่มเรือไม่อยากลาไกล อยากขายเรือซื้อนาเสือไร อยากอยู่ใกล้ แม่คน ตางอน รุ่งอรุณ แล้วเจ้าแก้วตา ต้องถอยเรือก่อนนะ แม่ขวัญตาพี่ขอ ลาก่อน ชาวเรือต้อยต่ำ ตัวดำเหมือนดินนา ดอน โบกมือลา แก้วตาขวัญอ่อน แม่คน ตางอน อย่าลืม ชาวเรือ
ขอบคุณนะครับเสียงปรบมือนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
อันนี้ท่าโบกเรือเหรอ?